อบงานทางด้านเศรษฐกิจนี่แหละ ทำให้ผมจะต้องขวนขวายหาความรู้ความเข้าใจ ในทุกๆเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจ การเงิน การคลัง การลงทุนตลาดหุ้น อะไรต่อมีอะไรเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ไปทำงานไป แต่ผมก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าได้บ่มเพาะ connection สายสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งแวดวงภาครัฐ แล้วก็เอกชนในทางธุรกิจในทางเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นคน ใฝ่รู้ ผมมีหลักง่ายๆในการทำงานของผมนะ หลายท่านอาจจะเอาไปใช้ก็ได้ คือถ้าหากว่า ไม่ได้ทำงานที่ชอบ ชีวิตบางครั้งมันเลือกไม่ได้นะฮะ ถ้าหากว่าไม่ได้ทำงานที่ชอบ ก็จะต้องชอบงานที่ทำ นะ คือ ได้ทำงานที่ชอบเนี่ยเหมือนเราเป็นคนเลือก แต่ต้องชอบงานที่เราทำเนี่ยอันนี้เราเป็นคนต้องดัดแปลงชีวิตเรา ที่จริงสูตรสำเร็จในการที่จะทำงานให้ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะฮะ ผมใช้สูตรนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว อิทธิบาท4นี่แหละของจริงเลยนะครับ อิทธิบาท4ก็เริ่มต้นจากตัวแรกนี่แหละครับฉันทะ ฉันทะก็คือความพึงพอใจความชอบความรักความโอ้ในงานที่ทำในอะไรพวกนี้นะครับก็จะกลับไปเหมือนกับที่ผมพูดตอนแรกว่า ชอบงานที่ทำ หรือ ทำงานที่ชอบสุดแท้แต่ต้องมีความชอบมีความพอใจในงานที่ตัวเองทำถ้าไม่พอใจต้องหาให้ได้ว่าทำไม่พอใจเพราะอะไร แล้วก็ทำให้มันพอใจทำให้มันชอบทำให้มันรักแล้วเราก็จะทำอะไรเกินร้อย คือเขาให้ทำ20เราทำ120เขาให้ทำ40เราทำ140ในงานที่เราทำคนอื่นเขาอาจจะทำ70 80ถ้าเราทำ120ทำสะสมไปเรื่อยๆเนี่ย มันต้องเข้าในเม็ดงาน ต้องได้ผลงอกเงยมากกว่าแน่นอน อันนี้เป็นเรื่องปกติของการทำงาน ผมนั่งทำงานในตำแหน่งบรรณาธิการข่าวเศรษฐกิจ ของหนังสือพิมพ์เดลินิวส์10 ปีเต็มๆ 2530 โทษ 2527 ถึง 2536 แต่ว่าถามว่าเกิดอะไรขึ้นในชีวิต ทำงานที่หนังสือพิมพ์ขนาดใหญ่ มีตำแหน่งเป็นบรรณาธิการข่าวเศรษฐกิจ แล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ เงินเดือนเงินดาวก็ไม่น้อยสถานภาพทางสังคมก็ดีชีวิตก็ดูจะราบเรียบเป็นปกติไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ทำไมถึงตัดสินใจ ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิต ผมคิดว่าหลายท่าน อาจจะไม่เจอปัญหาอย่างที่ผมเจอ ชีวิตของคนเราบางครั้งมันเลือกไม่ได้ นั่นก็เรื่องหนึ่ง จุดพลิกผันของชีวิตเวลาเราย้อนกลับไปดูนี่ก็เรื่องหนึ่ง แต่ว่าจุดจุดหนึ่งซึ่งผมคิดว่าสำคัญก็คือว่า เมื่อถึงจุดที่เรา อิ่มตัวได้ใช้ความพยายามในหลาย ๆ ด้านแล้วเนี่ย ถ้าเรารู้จักมองไปข้างหน้า ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในชีวิตการทำงานที่เหลือ ผู้ฟังก็ต้องพอนึกภาพออกว่าตอนนั้นผม 36 37 กำลังห้าวเต็มที่เลยนะครับ เรียกว่ากำลัง ไฟแรง มองไปรอบๆตัวก็รู้สึกว่าออฟฟิศมันเล็ก คับที่คับทาง ไม่ใช่อยากใหญ่นะแต่มีความรู้สึกว่า เราน่าจะทำอะไรให้กับชีวิตได้มากกว่านี้โดยเฉพาะชีวิตงาน พูดง่ายๆว่าก็เหมือนกับเป็นเส้นตัดเหมือนกัน ผมเริ่มทำงานปี 2521 พอถึงปี 2536 ผมทำงานครบ 15 ปี ชีวิตหลังจากนี้ก็เป็นชีวิตอีกรสชาติหนึ่งซึ่งก็มันมาก ต้องค้นคว้าอะไรต่อมีอะไรมาใช้ทำงานในช่วง สำคัญแล้วก็เจอเหตุการณ์สำคัญ มากๆหลายๆเรื่อง อ้อเดี๋ยวก่อนที่ผมจะลืมไป ลืมเล่าให้ฟังไปว่า ในช่วงปี 2527 ที่เข้าไปรับงานบรรณาธิการข่าวเศรษฐกิจ พอถึงปลายปีนั้นนะครับ 2527 เดือนพฤศจิกายน รัฐบาลประกาศลดค่าเงินบาท หลังจากนั้นเศรษฐกิจไทยก็หัวทิ่มหัวตำปี 27 แย่ 28 แย่ 29 แย่ ค่อยๆฟื้นตัวประมาณสักกลางปี 2529 แล้วก็เข้าสู่ช่วงยุคทอง 5 ปี 2530 จนถึง 2534 ซึ่งก็เป็นช่วงรัฐบาลซึ่งโอ้ตอนนั้นก็ทำงานด้วยความสนุกสนานสำหรับคนทำข่าวมีแต่ข่าวบวกข่าวดีๆทั้งนั้น ราคาหุ้นราคาอสังหาริมทรัพย์ภาคธุรกิจการเงินขยายตัวประเทศเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือผมโชคดีเหมือนกัน ในจังหวะที่ทำงาน ข่าวเศรษฐกิจการเงินการคลังก็เป็นช่วงเวลาที่ข่าวเศรษฐกิจได้รับความสนใจสูงสุดอีกเหมือนกัน เพราะว่ามันมากระทบกับชีวิต นอกจากนี้สังคมมันก็เรียกว่ากำลังอยู่ในช่วงของการขยายตัว เพราะฉะนั้น เราก็เข้ามาอยู่ในจุดที่เป็นศูนย์กลางหรือว่าความสนใจของเรื่องในเวลานั้นด้วย หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ในตอนที่ผมทำข่าวต่างประเทศ สถานการณ์สากลทางด้านข่าวต่างประเทศเป็นแรงช่วยแรงหนุนเป็นความโชคดีทำให้งานที่ทำเนี่ยประสบความสำเร็จ ในช่วงที่มาทำข่าวเศรษฐกิจ แม้ว่าด้านหนึ่งจะเป็นวิกฤตครั้งรุนแรง 2527 แต่ว่าก็ได้บ่มเพาะทำให้เราได้รู้ได้เรียนอะไรมากมาย และเมื่อเศรษฐกิจขยายตัว ทำให้ผู้คนต้องมาสนใจเรื่องข่าวเศรษฐกิจการเงิน ก็เป็นเวลาที่ผมค่อนข้างพร้อม มีอะไรในตัวเอง ได้รับความรู้จากการสอนสั่งจากผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็ความเอาใจใส่ของตัวเอง ประกอบด้วยฉันทะ และตัวเองก็มีวิริยะเป็นพื้นอยู่แล้ว เอาใจใส่กับมัน จดจ่อเอาจริงเอาจังจิตตะ แล้วก็ใช้สติปัญญาทบทวน วิเคราะห์ความเป็นไปคือวิมังสา แต่นั่นก็ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต ยังมีอะไรจะต้องทำอีกเยอะ เหมือนกับ เพลงนี้ครับ
อ่ะก็อันนี้เป็นบางช่วงนะที่ นำ